บ่ มื้อนี้มาอัปเดตคิวงานการแสดงหมอลำประจำวันที่ ยี่สิบสาม มื้อนี้มีหมอลำอยู่ไสแหน่เบิ่งกันนะ ยี่สิบสาม โพสต์ไว้ที่ไหนบ้างขอดูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยี่สิบสามเนี่ย สาวน้อยอยู่ไสนอ เดี๋ยวเบิ่งก่อน สาวน้อยวันนี้เล่นที่ไหนขออัปเดตสาวน้อยก่อนเล่นที่ไหนเอ่ย เมื่อวานเนี่ยสาวน้อยบ่ได้เล่นพี่น้องอยู่กลางเมือง ยี่สิบสามอยู่ที่ไหนเอ่ยยี่สิบสามอยู่ไสล่ะ ขอดูคิวงานยี่สิบสามก่อน ยี่สิบสามข้างวัดมาบตาพุธใกล้ลานปูนมาบตาพุธระยองสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องมือนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดมาบตาพุธ ใกล้ลานปูน แล้วก็มาบตาพุธระยอง พี่น้องทางพุ่นเด้อ บาดนี้เบิ่งวงอื่นๆก่อนเป็นจังไดเนาะขอดูก่อน เมื่อวานเนี่ยสาวน้อยเล่นบ่ได้ เขาว่ามันกลางเมืองยากเติบอยู่ โรงแรมหาดาวแน่อย่างแน่สินะมันเป็นกลางเมืองบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนเฉลิมพลเล่นอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ตรงบิ๊กซีราชดำริอยู่กลางเมืองเลยเล่นได้เมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วมันเป็นป่าป่าหญ้าเนาะหม่องหันเนาะ เฉลิมพลไปลงเนี่ยอยู่ตรงบิ๊กซีราชดำริ ตะกี้บ่มีบิ๊กซีเด้แต่ก่อนไม่มีบิ๊กซี เป็นบิ๊กซีราชดำริตรงข้ามจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนั้นแหละเฉลิมพลเล่นได้กลางเมืองแล้วก็มอง ตรงข้ามกับอัน พันทิพย์หมอลำก็เคยไปลง มื้อนี่ยี่สิบสาม สิบห้าป่ะ
ไลฟ์สดอยู่ปะคะ
จ้า
ลบกันเลย
บานี่มื้อนี่ยี่สิบสามประถมบันเทิงศิลป์บ้านโนนสว่างตำบลพรมสวัสดิ์อำเภอพายุพายุบ่ พายุบ่จังหวัดศรีสะเกษหมอลำหมายเลขหนึ่งประถมบันเทิงศิลป์มื้อนี้บ้านโนนสว่างตำบลพรมสวัสดิ์อำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษ และก็หมอลำใจเกินร้อยโรงเรียนด่านอุดมศึกษาบ้านดงแดงตำบลด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษมีหมอลำสองคณะโอ้ย ปฐมหมายเลขหนึ่งกับหมอลำใจเกินร้อยเนาะ คณะอื่นมีบ่นอเสียงอีสานบ่มี แล้วก็เพชรลำเพลิน เพชรลำเพลินอยู่ที่ไหนขวัญใจแฟนๆมีไหมเอ่ยยี่สิบสี่ขอดูขวัญใจแฟนๆอ๋อยี่สิบสี่ขวัญใจแฟนๆไลฟ์สดไม่มีค่ะ อาจำได้อยู่ เพชรลำเพลินวันนี้อยู่ไหนเอ่ยละ ระเบียบ ระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนอยู่ที่ตลาดลาวบางปะกงสอดแจ้งแม่นบ่แจ้งบ่ ไกลขันเขาจะว่าไกลขันเนาะเขาดูเพชรลำเพลินก่อนวันนี้เล็บเพชรลำเพลินอยู่ที่ไหนเอ่ย เสรีไทยปากซอยเสรีไทยสี่สิบเอ็ดเพชรลำเพลินนำโดยพรพิรดีนางเอกหมอลำเพลินเงินล้านอยู่ที่อ่าปากซอยเสรีไทยสี่สิบเอ็ดนะพี่น้องเด้อ เพชรลำเพลินอยู่เสรีไทย อ่าระเบียบ วาทศิลป์อยู่ที่ตลาดลาวบางปะกง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลินเงินล้านอยู่ที่มาบตาพุธ ข้างวัดมาบตาพุธเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ประถมบันเทิงศิลป์อยู่ที่ศรีสะเกษอำเภอพายุบ่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยอยู่บ้านบ้านบ้านดงแดงตำบลดาน อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะหมอลำหลายคณะมือนี่ปักหลักทำการแสดงมีคำผุนมีวานอเบิงคำผุนกันดู คำผุนมีไหมเอ่ย คำผุนบ่มีวัจนศิลป์มีไหมวัจนศิลป์ไม่มี คณะใดอีกแน่นอน อืมขวัญใจแฟนๆเออขวัญใจแฟนๆบ่มีน่าจะบ่มีล่ะพี่น้อง ก็มีซ้ำนี่แหละคิวงานการแสดงหมอลำประจำวันที่ วันที่วันที่วันที่ยี่สิบสาม